สวัสดีครับแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคน วันนี้ผมมีข่าวดีและเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาอัปเดตให้ฟังกันแบบเจาะลึกสุดๆ เกี่ยวกับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรา ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าความพร้อมทะลุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังตั้งตารอชมฟอร์มของสาวๆไทยอย่างใจจดใจจ่อ บอกเลยว่าคลิปนี้มีข้อมูลที่คุณต้องรู้ ไม่ว่าจะเป็นแผนการเล่นที่โค้ชอ๊อดหรือเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรเตรียมมาแบบไม่ธรรมดา การบ้านที่ทำการวิเคราะห์คู่แข่ง อย่างทีมชาติอียิปต์แบบละเอียดชนิดที่ว่าอ่านเกมมาแล้ว และยังรวมถึงการซ้อมที่เน้นหนักเป็นพิเศษในเรื่องที่แฟนๆหลายคนอาจจะสงสัย นั่นก็คือเกมเสิร์ฟและบอลโครงสร้าง ในคลิปนี้คุณจะได้ฟังบทสัมภาษณ์สุดพิเศษจากโค้ชอ๊อดและนักกีฬาคนสำคัญอย่างอัจฉราพรคงยศ ที่จะมาเปิดเผยความรู้สึกและความพร้อมก่อนลงสนามจริง เราจะมาดูกันว่าสภาพร่างกายของนักกีฬาแต่ละคนเป็นอย่างไร ใครมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่ต้องจับตามองหรือไม่ และที่สำคัญคือแผนการเล่นที่โค้ชอ๊อดวางไว้ เพื่อรับมือกับคู่แข่งที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนอย่างทีมอียิปต์นั้นจะเป็นอย่างไร นี่ไม่ใช่การดูวอลเลย์บอลธรรมดา แต่คือการร่วมลุ้นร่วมเชียร์ทีมชาติไทย ในฐานะเจ้าภาพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ การแข่งขันครั้งนี้มีความหมายมากกว่าแค่ชัยชนะ แต่คือการแสดงให้โลกเห็นถึงศักยภาพของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทย ที่เติบโตและแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับผู้เล่นตัวหลักในตำแหน่งต่างๆ ทั้งตัวเซตระดับโลกอย่างพรพันธ์เกิดปราด ตัวตบหัวเสาอย่างอัจฉราพรคงยศ ชัชชุอรโมกศรี และศศิภาพรจันทวิสูตรหรือยูฟ่ารวมถึงผู้เล่นตำแหน่งอื่น ๆ ที่โค้ชอ๊อดให้ความสำคัญในการเตรียมตัว เพื่อรับมือกับทีมที่มีเกมรุกที่หนักหน่วง เราจะเจาะลึกไปถึงการเตรียมความพร้อมของทีม ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมที่เน้นเกมรับและการทำแต้ม การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า รวมถึงการปรับตัวให้เข้ากับระบบการเล่นที่วางไว้ นอกจากนี้เรายังมีข้อมูลเกี่ยวกับผู้เล่นตัวอันตรายของทีมอียิปต์ ซึ่งโค้ชอ๊อดได้ทำการบ้านมาอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหมายเลข สี่ หรือหมายเลข หก ที่เป็นตัวตบที่อันตรายและมีประสบการณ์ทำให้เรามองเห็นภาพรวมของเกมการแข่งขันในนัดแรกได้ชัดเจนยิ่งขึ้น คลิปนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้เข้าไปอยู่ในสนามซ้อมกับนักกีฬาและทีมงานทุกคน ได้รับรู้ถึงบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และกำลังใจจากทั้งผู้ฝึกสอน และพี่ๆเจ็ดเซียนที่มาช่วยติวเข้ม เพื่อให้ทีมพร้อมที่สุดสำหรับการแข่งขันครั้งประวัติศาสตร์นี้ พลาดไม่ได้เลยนะครับกับแฟนๆวอลเลย์บอลตัวจริง เตรียมพบกับข้อมูลเชิงลึกที่เราหามาให้คุณได้ในคลิปนี้ที่เดียว ความพร้อมที่มาพร้อมกับความมุ่งมั่น การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ถือเป็นหน้าประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของวงการกีฬาไทย และก่อนที่จะถึงนัดประเดิมสนามที่ทุกคนรอคอยในวันพรุ่งนี้ ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมและมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ จากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร หัวหน้าผู้ฝึกสอน และนักกีฬาตัวหลักอย่างอัจฉราพรคงยศ แผนการฝึกซ้อมที่เน้นหนัก เกมเสิร์ฟและบอลโครงสร้าง โค้ชอ๊อดเปิดเผยว่าการฝึกซ้อมในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ เน้นไปที่การทำเกมเสิร์ฟและบอลโครงสร้างเป็นพิเศษ โดยให้เหตุผลว่า หากสามารถทำเกมเสิร์ฟได้ดี แต่ช่วยสร้างความได้เปรียบ และทำให้การเล่นในตำแหน่งอื่น ๆ ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีการซ้อมเพื่อสร้างความคุ้นเคยในการเล่นร่วมกันให้เป็นระบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำบอลโครงสร้างที่เน้นการประสานงานของทีม โค้ชอ๊อดระบุว่าทีมได้มีการวางแผนและทำการบ้านมาอย่างดีเพื่อรับมือกับทีมคู่แข่งอย่างอียิปต์ โดยเน้นการทำ break point ผ่านการเสิร์ฟ ซึ่งในการฝึกซ้อมที่ผ่านมา นักกีฬาก็ทำได้ค่อนข้างดีและมีความมั่นใจ การวิเคราะห์คู่แข่ง โค้ชอ๊อดอ่านเกมคู่แข่งขาดแล้ว สำหรับการเจอกับทีมอียิปต์ซึ่งเป็นทีมที่ไทยไม่เคยพบมาก่อน โค้ชอ๊อดกล่าวว่า สิ่งสำคัญอันดับแรกคือการโฟกัสที่ระบบการเล่นของทีมไทยเอง ให้มีความชัดเจนในเรื่องของโครงสร้าง อย่างไรก็ตามทีมงานได้ศึกษาข้อมูลของทีมอียิปต์มาในระดับหนึ่งแล้ว โดยชี้ให้เห็นถึงผู้เล่นตัวอันตรายที่ต้องจับตามองคือ ผู้เล่นหมายเลข สี่ ซึ่งเป็น outside hitter หรือหัวเสาที่มีประสบการณ์และตบหนัก และผู้เล่นหมายเลข หก ซึ่งเป็น opposite หรือบีหลังที่ตบได้ดีไม่แพ้กัน การทำการบ้านอย่างละเอียดของโค้ชอ๊อดแสดงให้เห็นถึงความรอบคอบและความมุ่งมั่น ที่จะนำทีมสู่ชัยชนะในนัดแรกให้ได้ ความพร้อมของนักกีฬา สภาพร่างกายสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของสภาพร่างกายของนักกีฬา โค้ชอ๊อดอัปเดตว่า ทุกคนมีสภาพร่างกายที่ฟื้นตัวดีขึ้น และพร้อมสำหรับการแข่งขันเต็มที่ แม้จะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำคัญ และทีมงานได้มีการทำกายภาพบำบัดและพักผ่อนอย่างเหมาะสม อัจฉราพรคงยศ หนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีม ยืนยันว่าทีมมีความพร้อมเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว โดยเฉพาะหลังจากที่ได้มีการเสริมผู้เล่นใหม่เข้ามาอีก สอง คนทำให้ทีมมีความสมบูรณ์มากขึ้น และได้มีการเตรียมความพร้อมมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่หลังจบการแข่งขันซีเกมส์ที่เวียดนาม ทั้งด้านร่างกายและการ rehab การจัดทัพ สิบสี่ ผู้เล่น เน้นเกมรับที่เหนียวแน่น โค้ชอ๊อดได้เปิดเผยถึงการจัดทัพผู้เล่น สิบสี่ คนสุดท้าย โดยให้เหตุผลว่าได้เลือกผู้เล่นจากศักยภาพและความสามารถในแต่ละตำแหน่งดังนี้ เซตเตอร์ สอง คน ลิเบโร่ สอง คน มิดเดิลบล็อกเกอร์ สาม คน ออปโปสิต สอง คน เอาท์ไซด์ฮิตเตอร์ หรือหัวเสา ห้า คน โค้ชอ๊อดเน้นย้ำว่าที่เลือกผู้เล่นหัวเสาถึง ห้า คนนั้น เนื่องจากเล็งเห็นถึงความสำคัญของเกมรับ ซึ่งเป็นจุดที่ทีมต้องเตรียมพร้อมเป็นพิเศษ เพราะทีมคู่แข่งทุกทีมมีเกมรุกที่ค่อนข้างหนักแน่น และทีมไทยไม่ได้เป็นทีมที่มีเกมบล็อกที่แข็งแกร่งมากนัก จึงต้องวางแผนเกมรับและเกมรุกให้ดี กำลังใจจากแฟนๆ แรงผลักดันที่สำคัญ โค้ชอ๊อดกล่าวขอบคุณแฟนๆ กีฬาวอลเลย์บอลทุกคนที่ติดตามและเชียร์ทีมมาโดยตลอด พร้อมทั้งกล่าวถึงความสำคัญของการแข่งขันครั้งนี้ ในฐานะเจ้าภาพ ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากทางภาครัฐและเอกชน อัจฉราพรคงยศ ได้กล่าวเชิญชวนแฟนๆ ให้มาร่วมส่งกำลังใจให้กับทีมในการแข่งขันนัดแรกที่จะเจอกับอียิปต์ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในวันพรุ่งนี้ โดยเธอยืนยันว่านักกีฬาทุกคนจะทำผลงานให้ดีที่สุดอย่างเต็มที่ ความหวังที่มาพร้อมกับความทุ่มเท จากการให้สัมภาษณ์ทั้งหมด สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อม ความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่ได้ทำการบ้านมาอย่างดีเพื่อรับมือกับความท้าทายในศึกชิงแชมป์โลกนี้ ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่นักกีฬาทุกคนได้เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ เพื่อเป็นตัวแทนของประเทศไทย ในการแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่นี้ที
สรุปความพร้อมและความมุ่งมั่น ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยพร้อมแล้วสำหรับศึกชิงแชมป์โลก หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น บรรยากาศภายในทีมเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความมั่นใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการยืนยันของโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอน ที่ได้เปิดเผยถึงแผนการเล่นและความพร้อมล่าสุดของนักกีฬา ความพร้อมทางร่างกายและจิตใจ สิ่งแรกที่โค้ชอ๊อดเน้นย้ำคือสภาพความพร้อมของนักกีฬาทุกคน โดยระบุว่าร่างกายของนักกีฬาฟื้นตัวได้ดี แม้จะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำคัญที่จะส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่น ทีมงานได้มีการดูแลและทำกายภาพบำบัดอย่างใกล้ชิด เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนจะสามารถลงสนามได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ อัจฉราพรคงยศยังได้กล่าวเสริมว่า ทีมมีความพร้อมเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว หลังจากที่ได้มีการเตรียมความพร้อมมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่หลังจบการแข่งขันที่ผ่านมา แสดงให้เห็นถึงวินัยและความทุ่มเทของนักกีฬา แผนการเล่นที่เน้นเกมเสิร์ฟและบอลโครงสร้าง หัวใจหลักของแผนการเล่นที่โค้ชอ๊อดวางไว้สำหรับนัดแรก คือการเน้นที่เกมเสิร์ฟและบอลโครงสร้างเป็นพิเศษ โค้ชอ๊อดให้เหตุผลว่าการเสิร์ฟที่ดีจะสามารถสร้างความกดดันให้กับคู่แข่งได้ และทำให้การเล่นในตำแหน่งอื่น ๆ ของทีมง่ายขึ้น ซึ่งในการฝึกซ้อมที่ผ่านมา นักกีฬาก็ทำได้ค่อนข้างดี และมีความมั่นใจมากขึ้นในเรื่องนี้ นอกจากนี้ยังมีการเน้นการทำบอลโครงสร้างเพื่อให้ระบบการเล่นของทีมมีความชัดเจน และสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างเป็นระบบ การวิเคราะห์คู่แข่งและการจัดทัพ สำหรับการเจอกับทีมอียิปต์ซึ่งเป็นทีมที่ไม่คุ้นเคย โค้ชอ๊อดได้เปิดเผยว่าได้ทำการบ้านมาอย่างดี และได้ศึกษาผู้เล่นคนสำคัญของอียิปต์ไว้แล้ว โดยเฉพาะผู้เล่นหมายเลข สี่ และหมายเลข หก ซึ่งเป็นตัวตบที่อันตรายและมีประสบการณ์ การวิเคราะห์คู่แข่งอย่างละเอียดนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของทีมโค้ชที่ต้องการเตรียมพร้อมในทุกๆสถานการณ์ ในส่วนการจัดทัพผู้เล่น สิบสี่ คน โค้ชอ๊อดได้เลือกผู้เล่นตามศักยภาพและความสามารถ โดยเน้นไปที่การมีผู้เล่นในตำแหน่ง outside hitter หรือหัวเสาถึง ห้า คน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมรับที่เหนียวแน่น เนื่องจากทีมคู่แข่งส่วนใหญ่มีเกมรุกที่แข็งแกร่ง และทีมไทยเองไม่ได้มีเกมบล็อกที่โดดเด่นมากนัก การเลือกผู้เล่นในลักษณะนี้จึงเป็นการวางแผนที่ชาญฉลาด เพื่อรับมือกับเกมรุกของคู่แข่ง กำลังใจจากแฟนๆ และความหวังของทีม ท้ายที่สุดโค้ชอ๊อดได้กล่าวขอบคุณแฟนๆ กีฬาวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคนที่คอยติดตามและให้กำลังใจทีมมาโดยตลอด พร้อมทั้งเน้นย้ำว่าการแข่งขันครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทุกคนในทีม ในฐานะตัวแทนทีมชาติไทยที่ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพครั้งแรก นักกีฬาทุกคนจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด และจะสู้กันอย่างเต็มที่ โดยสรุปแล้ว ความพร้อมของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในตอนนี้ อยู่ในระดับที่น่าพอใจอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นความพร้อมทางด้านร่างกายของนักกีฬา แผนการเล่นที่รัดกุม การวิเคราะห์คู่แข่งที่ละเอียด และที่สำคัญที่สุดคือ ความมุ่งมั่นของทุกคนในทีมที่จะทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ เพื่อสร้างความสุขและความภาคภูมิใจให้กับแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลชาวไทยทั่วประเทศ